ป้าแจ๋วจานป้าไปป้าแจ๋ว
สามขวด
เงินสิบเอาไว้พอเสื่อน
สวัสดีค่ะ โอ้ยมื้อนี้มีดารา
เบียร์ไม่เชื่อเด้อเบียร์เจ้าเขาซื้อไป150 บาทดิ
มากินเนื้อย่างนำเด้อค่ะมื้อนี้
เงินเป็นเงินมันกินเลย
ป้าแจ๋วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้ป้าแจ๋วเพิ่นเป็นเกียรติอันมาให้กินมากินเนื้อย่างอ่ะลุงเคนลุงเคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มีเป็นเกียรติเป็นเกียรติมาก
สวัสดีครับทุกคน
โอ้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะลุงคมโอ
ทุกคนทุกค้นไก่ลูกเคนนี่นะสวัส้ดีครับโอ้
ยโอ ย อัน
โบขามหัวขามพังไปแล้ว
เออ
โบขามหัวขามพังไปแล้ว
โอ้ โอ้ย อันเสือน้ำดำน่ะคือว่าสวัสดีละบัดนี้โอ้ย
เสียงฟ้าสวัสดีไหมสวัสดีเสียงฟ้าสวัสดีป่ะ
เสือ ฟ้าสวัสดีละบ่
สวัสดีครับโอ้
เอาตะเกียบเอาจานไม่
โอ้ย
กินไม่แห้งวะครับไปแห้งไปแห้ง
เอา
ลูกไม้เทียบใจกันลูกไม้
ให้ถามแน่อันไปตึกแหได้กินไปแหงน่ะบ่ค่านั่น
ไม่แห้ง้
โอ ยไปตึกแหบักดน
ใจเองหรอกเอาตะเกียบไปเพิ่นนะเอาตะเกียบไปแล้วเนี่ยนี่
เมื่อนะ
เออคืออยู่
เขามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดถูกใจในเด้อค่ะ สกายมักเลาะค่ะ มากินเนื้อย่างนะค่ะมื้อนี้ กินเนื้อย่างกินหมูกระทะเด้อค่ะ เด้อพอดีหนาวหนาวๆอากาศหนาวหนาวๆมากินหมูกระทะนำกันเด้อค่ะ เด้อ
อีเก่งเดี๋ยวเมาเดี๋ยว
ครอบครัว
โอเคครับ
กินหมูกระทะกับครอบครัวเนาะค่ะ
เอาจานไม่ให้ เยี่ยมเยี่ยมเอาจานไม่ให้
น้องกายไม่กินบ่น้องกายมากินแล้ว มาเด้อค่ะ มาเด้อกินหมูกระทะนำกันเด้อค่ะ เด้อมากิน
เอา
เนื้อย่างไหมลูก
เแบ่งกัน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 
มากินเนื้อย่างเร็วๆมาแม่มาแม่
เอาเจ้า
เอาพอแล้วไปดังไฟอีกบ่นะ
จริง
โอ้ยอีกเตาหนึงโอ้ยมาถึงกันบ่
วางวาง อันนี้แค่นี้
เออเอามาใส่นี่ก็ได้อีกเตาหนึงเนาะ
โอ้ยไอ้กลุ่มของมันเนาะตื่นลงไปทุกแบบรุด
มันจังจะถึงกัน สามเตา มันจังจะถึงกัน
ขาเหมือนมากเลย ดีเมียไว้เมียมากเลย
เดี๋ยวว่าฟันปลอมใหญ่
ไผดีเคบ่ โอ้ยนิสัยบ่ดีเนาะ
ค่ะแล้วก็กินอีหลีได้ลุงหน่อย
ว่าไอ้รถไอ้รถไปเมียรถค้อนฟาดเมียไว้เลยขี่มอเตอร์ไซค์มา
บอกคือค่ะ
แม่บ่ล่ะเพราะเมียไปจับรถใหญ่บ่ล่ะ
ฟาด
พอคืออะไรบ่
ดังตุ้มตุ้มอยู่
คืออยู่ ฮะ
ออกไปเลยสิ
โอ้
ได้จานหรอ
ตีเมีย
ได้จานก่อนหรอบ่
เราให้ของมาต้องเทคเนี่ยจะไปเอาห้องเจ้าของมาเป็นคน
ไอ้ยังมั่วไอ้ เอ๊ะ
เสื้อฟ้าๆน่ะกินเด้ออย่าเว้าหลายเด้อนั่นเด้อ เสื้อฟ้าน่ะเสื้อน้ำเงินน่ะ เสื้อน้ำเงินเสื้อน้ำเงิน กินแน่อย่าเว้าหลาย
เอารถไปเจ้า
กินแน่ค่ะ กินแน่ เออผม
แล้วครบ
นี่
บ้าน อุตสาห์บ้านหากินปลามันบ่ได้กิน
ได้ก็ไม่ดีเลยหรอ
พ่อเนี่ยพ่อแม่
ไม่ได้เด้
มา เนี่ย จริงจริงจริงนี่คุณแม่คุณแม่
เอา
สองต่อพ่อเนี่ยไปเอาโอ้ย
เอาบ่ถึงกันบ่ถึงกัน
เอา แม่
บ่ถึงกัน เอามาใส่อีกเตาหนึงก็ได้
กระถินนี่อีก
แม่นน้องน้ำอีกเด้
เนี่ยเราต่อไหม
แต่ตะเกียบคมจะบอก
เออเอาวะ เอาวะน้ำพวกผู้ใดจะไปซื้อ
เพื่อนจะประกาศกินน้ำ
ผู้ใดจะไปซื้อ
โอ้โหเอาไปไอ้นั่น
โอ้ย มื้อนี้มากินแอลกอฮอล์มื้อนี้นะ
ผมก็เสียเอาอ้าว หวานเลย
บ่บ่
ว่าเรากิน
มื้อนี้
สาม
งดแอลกอฮอล์จักมื้อก่อน
เอา พอ
น้ำประจำบ่
เสียงเนาะ
ไอ้ว่าสิกินมันดึกเนี่ยเครื่องเสียงดังดีดี ตัวจีนเราไม่ไรไอ้ไปลองกัน
ยายา
อะไรคือแก้วที่เหมาะสม
ก่อนหมูปะเจ้าแม่นว่า
โอ้โหแม่อาจจะบ่เป็นความจริงบ่เป็นความจริงครับผมคือพอผมเปิดช่องทาง
หนึ่งเสา
ให้น้องได้ลองเลยเพราะว่า
แล้วก็ว่าในช่วง3 ทุ่มแหม ปวดอีก
หมูความดีผมเตรียมมาถึงเขาจะเศร้าเลย
เออดีอยู่
ป๊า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 เดี๋ยวมาขนาดนี้แล้ว มามามาดิมา
เราวันนี้ว่าเราต้อง
ว่า เอามาครับหนีมาครับ
กินบ่ได้เลยเด้
มาเว้ย
กินไก่บ่ได้เลย บ่ได้หันเลยเด้
ยังดูแต่ว่าบ้านกับว่ากินหอดโซ่หาได้บาดได้บ้านแต่ว่านั่งขังเขา
เรียนบ่ล่ะถามเรา
โอ้
เอาได้หน้าหมด
เอาเปลี่ยนกันเจ้าล่ะแม่เอาเตาน้ำมันใส่นี่เจ้าล่ะ
ได้ก็ไปเอา
บ่
ได้ก็ไปได้
เอาตัวนี้เป็นตัวนั้น
แม่นแม่นเอาตัวนั้นแม่ใส่ตัวนั้นเอาตัวนั้นเอานอนตัวนั้นมาใส่นี่ก็ได้
เปลี่ยนกัน
มาเด้อค่ะเด้อกิน หมูกระทะเด้อค่ะเด้อ
ว่ามันถูกหรอ
หลายคนเลยค่ะแซ่บเด้อค่ะมื้อนี้ กินกับครอบครัว พอดีป้าเจ้าเพิ่นก็มากินน้ำเนาะค่ะ พอดีเพิ่นว่างร้านก็บ่อยู่พอดี เลยว่างมาปาร์ตี้น้ำหมู่ปีใหม่มาได้ปาร์ตี้น้ำหมู่เลย
เกินเสาได้แม่
เราไม่มีอันน้อยสองอันแค่นั้นเลยแล้วก็อันใหญ่เลย
โอ้ยบ่ได้โอ้ย
พอดีครับเลย
เห็นว่าก็ได้
พอดีครับ
คือพอดีกลับสติโอ้ยพอดีค่ะ
หามา
เออ
ของแท้
ของแท้
นั่ง กับ
โอ้ย
เขาสีเดือดน้ำมูบอลเนี่ย
เดี๋ยวละเด้อบ่ได้กินดอก
กินอันตัวไหนให้สีเหลืองไม่ถึงเลยมันสีเหลืองเลย
บ่ได้กินดอก
กิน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 
มันใหญ่เกิดแม่
มันใหญ่
มันเลย
กินใช้กินนั่นแหละ
มันเลยเต่า
เอา
ของเรามีสองอัน
แม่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 ไปล้างเงินพ่อแล้ว
แม่บ่มาโอ้ยอันนี้อีหยังนี่เขาอันนี้อีหยังอยู่ในนี่น่ะ
กิ้ง แมนแมนบ่ได้กิน กิ้งอะกิ้งซื้อขนมให้น้องน้ำนะ
กิ้งกิ้ง
กิ้งเอาน้ำโค้กมาด้วยเด้อ กิ้งเอาน้ำโค้กมาด้วยโอ๊ย
แม่นี่เด็ก
เออนั่นไงพอดีพอดีนั่นน่ะ
อย่าลงไปจับเด้อบ่า
เอาไปไหม
อันนี้แม่แปลว่าจะใส่หรอ
ของเฮาเบิดแต่อยู่ในนี่น่ะ
เออ
เอาเขาบอกพี่หนัง
ไปซื้อ ไปซื้อมา แล้วก็เอาขนมมาให้น้องน้ำ
เอาซื้อน้ำโค้ก
ถุงโค้กสองขวด แล้วก็ขนมเลเอามาให้น้องเอาเล
พ่อพี่ประจันพ่อ
เอาเลก็ได้
แต่ว่า
อะไร น้ำแข็งมีแล้วน้ำแข็งมีแล้ว
เอาพักไปก่อนเด้อ
น้ำแข็งไว้ก่อนน้ำบอ
งั้นลงโอ้ครับ ครับ เดี๋ยวมันกินทุ่งเดียวบอกจะเข้ามาเขาอยู่
เออเอาเศษมานำกิ้งเอาเศษมานำ
เส้นนี้ใส่เส้นเดียวกิน ใส่ไข่หา
อันเป็นจังไดเนาะค่ะคุณเนาะ อันเป็นจังไดเนาะแซ่บบ่คุณน่ะคือมีแท้
แซ่บไม่ได้ครับไม่ได้แซ่บครับไปเคี่ยวพอออก
เออ
แซ่บครับเมียให้บ่แซ่บเมียให้บ่แซ่บหรอก
บ่ให้จังไดล่ะกินหลายกระดกกระเดือไปตึกแหก็บ่ได้ปลาเขาก็สิจมแล้วเนาะเขาก็สิให้ธรรมดาล่ะ อันไปตึกปลาน่ะกินไปแหงอยู่เขาสิว่าแล้ว
เอาแห15เส้นไปตึกจะยังไงพี่น้องเอ้ย
เออมึงบ่ได้กินแล้วเนาะ มันอันนั้นเด้อเต่ามันน้อย ได้บ่ฮะ
ให้ว่าบ่ได้ปลานี่เด้ปลานี่
เออปลา
นี่ดิมันตึงแหบ่ได้ได้ปลาบ่นี่
โอ้
เขาบอกบ่ดีเด้อเนี่ยได้ปลาบ่นี่ได้ปลาบ่นี่เห็นบ่นี่ปลานี่คือปลา
ปลาแห้ง
เลือดปลา
ไปตึกแหได้ปลาแห้งมานั่น หนาวปลานี่สิไปตึกแหบ่ซ่า
ปลาเนี่ยเปิด
บ่
แต่ละพวกเข้าไปพุ่นเลยแม่ซื้อว่ามาตำเจียว
อ๋อ เอาแม่พันต่ำบ่
ก็ตำไปกินเลยเดี๋ยวชุดนึง
อ๋อยังเหลืออีกอยู่ติ
เออเดี๋ยวนี้เรา
อ๋อจ้ะ
เพราะว่าผู้บ่เจียมันบ่เด้ไปเจียไปเจียเนี่ยซื้อของแค่นี้
เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวอันขอกินอันเนื้อย่างกับหมูกันเดี๋ยวมันจะบ่ทัน หมูมันลงมือแล้ว อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดถูกใจด้วยเด้อค่ะ สกายมักเลาะเด้อค่ะ
เอ้ยเอ้ยทุกแค่กี่ไปเนี่ยคนว่าปลาบึกเรากินเต่าอะไร
อ่ะทุกคนอันสวัสดีค่ะเนี่ยค่ะ ปิดอันนี้แล้ว
สวัสดีครับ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 บ๊ายบายบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ